สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะเป็นแรนดอมค่ะเราจะไปเช็คพลังงานของคุณนะคะว่าจะมีอะไรนะคะมีคำแนะนำอะไรมีเรื่องอะไรที่อยากจะบอกกับคุณในช่วงนี้ค่ะก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะคุณเชื่อไหมว่าการที่เราได้ใช้น้ำหอมที่ถูกโฉลกกับราศีของเราเนี่ยจะทำให้เกิดความโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็อยากจะนำเสนอนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวสิงห์ที่เชื่อพลังในเรื่องของความหอมกลิ่น power ค่ะเหมาะกับเพื่อนๆชาวสิงห์มากนะคะจะทำให้คุณโชคดีนะคะดึงดูดความโชคดีทำให้คุณมีเสน่ห์กลิ่น power ของแม่หมอมีทั้งสำหรับคุณผู้หญิงและสำหรับคุณผู้ชายนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยใช้ได้นะเป็นคนละอ่าเป็นคนละกลิ่นกันนะคะแต่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงใช้กลิ่น For Men ก็ได้ผู้หญิงใช้กลิ่น power ของผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใช้ของผู้หญิงก็ได้นะคะคือแล้วแต่นะคะน้ำหอมทุกกลิ่นใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะตอนนี้แม่หมอจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะหนึ่งนี้เลยนะคะ ใครที่ซื้อขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ตอนนี้แม่หมอแถม สิบมิลลิลิตร นะคะ คุณสามารถเลือกกลิ่นได้นะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมี สิบเก้า กลิ่นแต่กลิ่นที่ถูกโฉลกกับเพื่อนๆชาวสิงห์ก็คือ Power ค่ะทั้งชายและหญิงนะคะใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักทายแอดมินของแม่หมอไปได้เลยนะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะไปดูกันนะคะว่า มีอะไรที่ไพ่อยากบอกหรือมีคำแนะนำอะไรจากไพ่คะชาวสิงห์ คุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ อ๋อขอโทษสองไม้เท้าค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า ไพ่ The Lover อืมกำลังจะบอกอะไรคะกำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอรักทางไกล นะคะและได้เจอความรักนะคะจากเพื่อนร่วมงานจากในเรื่องของการติดต่อการประสานงานคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวราศีมิถุนธาตุลมก็เป็นไปได้นะคะคือคนที่คุณจะได้เจอเนี่ยนะมาจาก ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นคนอยู่ห่างไกลกันมากๆแล้วก็ อันนี้นะคะหมายถึงรักแท้เลยนะ คือพูดได้ง่ายเลยใครที่เป็นคนโสดเนี่ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่แต่ถ้าใครนะคะมีความรักที่ toxic มากๆเหมือนจะไปกันไม่รอดเลิกลากันแล้วหลายๆครั้ง แล้วรู้สึกว่ามันมาถึงจุดจบขอให้คุณได้รู้ว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะได้เจอกับรักแท้และตัวของคุณเองนั้นมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะเขา เข้ามาในชีวิตของคุณ มาตกหลุมรักคุณ แล้วคุณก็ตกหลุมรักเขา มีเกณฑ์ที่ตัวของคุณเองเนี่ยจะได้ไปอยู่ด้วยกันกับเขา นั่นก็คือแน่นอนค่ะ การจะไปอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีการแต่งงาน การสู่ขอ การมั่นหมาย การทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยได้โยกย้าย เพราะฉะนั้นแม่หมอขอทายว่าตัวของคุณเองจะโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย และได้โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ได้เจอรักแท้คู่แท้ และได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านะคะ คนคนนี้จะรักคุณ ให้ความอบอุ่นกับคุณ support คุณ น่ะ เห็นไหม อะไรที่เกิดขึ้นใน เอ่อ ทำที่ทำให้คุณเสียใจ ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังท้อแท้เสียใจ มันมักจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เอ่อ เพื่อมาทดแทนสิ่งสิ่งนั้นเสมอ แล้วมันดีกว่านั่นเองค่ะ อ่า ไปดูกันนะคะ ใครที่ ผิดหวังหรือเสียใจอยู่ในตอนนี้ หยุดร้องไห้ได้แล้ว หยุดเสียใจได้แล้วนะคะ จักรวาลกำลังจะ ให้คุณได้เจอกับ สิ่งที่ดีกว่าค่ะ และ ราชินีถือเหรียญค่ะ ไพ่ The High Priestess นะคะ แล้วก็ไพ่ The Death นะคะ โอเคค่ะ การเริ่มต้นใหม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้ว การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่พลิก พลิกฟื้นโชคชะตาของคุณเลยนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นรอง คำว่ารองเนี่ย เอ่อ ไม่ได้หมายความว่ารองทุกคนบนโลกนี้นะ อาจจะเป็นรองอะไรบางอย่างที่มันไม่ควรรอง ที่มันไม่ควรสำรอง ที่มันไม่ ที่มัน คือบางทีเนี่ยมักจะเป็นตัวเลือกเสมอ อะไรเช่นนี้ แม่หมอรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสิ้นสุดลง คุณกำลังจะได้เป็นตัวเด่น เป็นตัวจริง ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณเป็นตัวสำรองอยู่นะคะ คุณเป็นตัวสำรองอยู่ บทบาท บทบาทของความสำรอง เป็นตัวสำรองนั้นได้จบสิ้นแล้ว คุณจะได้ขึ้นมานั่งแท่นเป็นราชินี และ การเงินการทองของคุณก็จะดีขึ้น เช่นในเรื่องของ เอ่อ เงินเดือนที่สูงขึ้น เงินประจำตำแหน่งคุณจะได้มานะคะ จบสิ้นการเป็นตัวสำรองสักทีหนึ่ง หรือในเรื่องราวของความรักนะ อันนี้นะ กรณีเรื่องของความรัก ใครที่มีความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักนะ เปิดเผยไม่ได้ ต้องปิดบังซ่อนเร้น จบสิ้นกันสักทีหนึ่ง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันย่อมมี จุดหมายแล้วก็ปลายทาง คุณจะได้ ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยได้ คุณจะได้ความสัมพันธ์ที่ เป็นตัวจริง แล้วมันมาในรูปแบบของคำว่าโชคดีเกี่ยวกับการเงินด้วยที่เขาเรียกว่า รักพารวยนั่นเองค่ะ เมื่อได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ คุณจะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมรดกนะ อาจจะเป็นการเงินการทองหรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณควรจะได้รับนะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นด้วยนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้หลายอย่างนะคะ ต้องบอกว่าหลายอย่าง หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าตัวของคุณเองเนี่ย คบหาอยู่ใครบางคน นะ แต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ได้เปิดเผยเนาะ คือสมมติว่าคุณคนคุณน่ะคบอยู่กับคนที่อายุเยอะแล้วนะ คุณเนี่ยดูแลเขาทุกอย่างเลย ดูแลปฏิบัตินะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ปฏิบัติอย่างดีไม่มีรังเกียจเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ย วันที่เขาจากคุณไปเนี่ย เขาจะทิ้งพินัยกรรม แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะได้รับมรดกจากเขาเป็นเงินก้อนใหญ่ คุณอาจจะคาดหวังหรือไม่คาดหวังก็แล้วแต่ แต่สิ่งนี้คู่ควรกับคุณนะคะ ชาวสิงห์ อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ อันนี้ไพ่ประจำตัวของคุณเลยนะ ชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ได้ไพ่ The Chariot ว้าว ชาวสิงห์คะ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะเนี่ย เหมือนกับว่าใครที่มีคู่รักอยู่แล้วนะ ใครที่มีคู่รักอยู่แล้ว แล้วสมมติว่าคู่รักของคุณเนี่ยอยู่ห่างไกลกันมากๆเลย เขาอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ เขาอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือคนคนนั้นนะคะ กำลังจะเดินทางมาหาคุณค่ะ คุณและเขาจะได้พบได้เจอกันแล้วนะ แล้วมันเป็นการพบเจอกันแบบแฮปปี้มากๆนะคะ เขาเองก็อาจจะเรียนจบ หรือ เอ่อ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขา นะคะ ในสิ่งที่เขาไปทำอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานประสบความสำเร็จคุณจะได้รับข่าวดีจากคนทางไกล แต่อีกในกรณีหนึ่งนะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณคบหาอยู่ คุยอยู่ เอ่อ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วล่ะ อะ ประมาณนี้เนาะ เป็นคนต่างประเทศ เป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน แดนไกลนะคะ เป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะนะ ให้คุณเนี่ย เดินทาง ไปพบไปเจอ เขาอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยว อาจจะพาคุณไปรู้จักครอบครัว อาจจะไป อาจจะขอคุณแต่งงาน อ่ะ ขอคุณแต่งงานเลยก็ได้ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการพบเจอกัน เป็นการได้อยู่เคียงข้างกัน มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ข่าวดีอะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของคุณเพื่อไปหาเขา หรือเขาเดินทางมาหาคุณ แต่ที่แน่ๆ คุณได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวสิงห์เหมือนคุณก็ได้ หรือชาวกรกฎหรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อันนี้อาจจะมีเรื่องความรักเข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะ อืม เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซะส่วนใหญ่เนาะ มีเรื่องอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณอีกคะในช่วงนี้ในช่วงนี้ ไพ่ออกมาแล้วนะคะหนึ่งใบอะแล้วเป็นไพ่ที่ดีมากเลยค่ะชาวสิงห์อะไรรู้ไหมคะไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ยบ่งบอกอะไรรู้ไหมคะบ่งบอกว่า ตัวของคุณเนี่ย นะกำลังจะโชคดีในทุกๆเรื่อง โชคดีในทุกๆเรื่อง ดวงเปิด โชคเปิด โชคชะตานะคะกำลังจะเปิดให้คุณเนี่ยได้พบกับ ชีวิตใหม่แสงสว่างหมดหนี้หมดสินการเงินการทองดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เปิดรับโอกาสดีๆจังหวะดีๆอะไรที่ดีๆเนี่ยมันถาโถมเข้ามาหาคุณนะคะให้ได้เจอกับ The Sun น่ะนะ เอ่อชีวิตใหม่ ฟ้าหลังฝนรักครั้งใหม่งานใหม่การได้เจอกับคนที่คุณรอคอย ทุกเรื่องทุกอย่างการเงินการทองคุณเลิศหมดเลยนะคะและสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือ Ace of Cups ไพ่ใบนี้คือพลังงานของความสุข บอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุขมากบางคนเนี่ยได้บ้านได้คอนโดได้ที่พักอาศัยใหม่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้ไปอยู่กับคนรักได้มีความสุขที่อุดมสมบูรณ์ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากพลิกฟื้นหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะชาวสิงห์เลิศมากเลยนะคะและก็คือนี่ก็คือไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ มีการ action กับชีวิตในแบบที่ มันเหมือนกับลื่นไหลอ่ะไม่ติดไม่ขัด ชีวิตเหมือนก้าวกระโดดบางทีคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะชีวิตอาจจะผิดหวังเสียใจล้มเหลวนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้เนี่ยฟ้าเปิดทางให้คุณแล้วไม่ต้องติดอะไรแล้วการเดินหน้าของคุณในเส้นทางของคุณนั้นเป็นเส้นทางที่ลื่นไหลก้าวกระโดดไปเลยนะคะคุณจะรวยคุณจะประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานชีวิตคุณดีเลยดีเลิศเลยค่ะชาวสิงห์นะคะอ่ะใต้สำรับคืออะไรเอ่ย ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ The Tower ค่ะ คำว่า The Tower อันนี้นะคะถ้าพูดถึงพลังงานรวมทั้งหมดแม่หมอขอทายว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณว่าจะเป็นความทุกข์ความเศร้าความเจ็บความป่วยหนี้สินทุกอย่างที่เขาเรียกว่าความทุกข์ แตกสลาย หายมาลายไปหมดเลยนะคะจะเหลือแต่เรื่องดีๆไว้ในชีวิตของคุณให้คุณได้ เดินทาง ต่อไปเจอแต่เรื่องราวที่ดีในเส้นทางนี้ในชีวิตของคุณนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ชีวิตดีเป็นของคุณค่ะนะโอเคค่ะแม่หมอก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะถ้าใครที่สนใจน้ำหอมมหาเสน่ห์นะคะน้ำหอมที่จะเปลี่ยนแปลง หมายความว่า เปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณให้เป็นพลังงานที่ดีดึงดูดสิ่งดีๆความโชคดีเข้ามาเนี่ยแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะอย่าลืมของแถมนะคะทักทายไปที่แอดมินแล้วก็ถามหาของแถมได้เลยค่ะ สิบ มิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ